ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงใหญ่นะครับของเราจะเป็นบรรยากาศวิวภูเขาที่สวยเลยนะครับท่านที่ชอบที่ดินแปลงใหญ่นะครับ วิวภูเขาล้อมรอบนะครับเหมาะเลยนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่87ไร่1งานกับอีก95ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลหนองปลืออำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับของเราจะเป็นเนินเขานะครับนั่นนะครับของเราจะอยู่เหมือนภูเขาเล็กๆเลยนะครับของเราจะค่อยๆลาดชันลงไปนะครับ ได้บรรยากาศวิวภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ ท่านที่ชอบที่ดินแปลงใหญ่นะครับอยากจะมีอาณาจักรเป็นของตัวเองนะครับแล้วมองไปตรงไหนนะครับเราจะเห็นวิวภูเขาที่สวยนะครับเหมาะเลยนะครับ ของเรานะครับยังปลูกพวกต้นไม้นะครับอย่างต้นพยุงนะครับแล้วก็พวกต้นสักนะครับแล้วก็อินทผลัมนะครับปลูกเอาไว้ นะครับเยอะเลยนะครับแล้วก็กำลังโตด้วยนะครับเนี่ยอย่างต้นไม้ด้านหน้านะครับต้นพยุงนะครับ เดี๋ยวอีกสัก2ปี3ปีนะครับเนี่ยความเขียวของต้นไม้นะครับแล้วก็พอเขาโตนะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศที่น่าอยู่เลยนะครับร่มรื่นนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับนะเนี่ยครับ ด้านหลังที่ดินของเรานะครับก็จะเป็นเหมือนกับเนินเขานะครับเล็กๆนะครับเพราะเราเองเราอยู่บนที่สูงแล้วนะครับของเราแถมบ้านให้อีกหนึ่งหลังนะครับนะเนี่ยครับ ครับที่ดินของเราเป็นโฉนดนส3กนะครับคุดเขียวนะครับนี่ครับแถมบ้าน1หลังนะครับแล้วก็โรงเก็บของอีก1หลังนะครับ นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยครับ อันนี้คืออาณาจักรของเราเลยนะครับ สวยนะครับบรรยากาศดีนะครับท่านที่ชอบที่ดินวิวภูเขานะครับเหมาะเลยนะครับ นี่ครับพอประมาณสัก บ่าย 3บ่าย 4แล้วนะครับเนี่ยที่ผมลองถามคนที่อยู่นี่นะอากาศจะเริ่มเย็นแล้วนะครับสังเกตดูเนี่ย นะครับเขาบอกว่าพอ เริ่มเย็นแล้วนะครับไม่รู้จักคำว่าอากาศร้อนเลยจะมีแต่อากาศเย็นนะครับน่าอยู่มากนะครับนะครับแล้วตรงนี้นะนะครับเนี่ย เราทำเป็นเต็นท์นะครับกางเต็นท์กางอะไรได้นะครับเผื่อเวลาเรามีเพื่อนนะครับมาเฮฮาปาร์ตี้นะครับตัวนี้นะครับกางเต็นท์นี่นะนะครับตรงหน้าบ้านของเรานะครับเรามองไปนี่นะนะครับนั่งกินหมูกระทะเฮฮาปาร์ตี้นะครับได้บรรยากาศวิวภูเขาเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับอันนี้คือถนนนะครับถนนที่เข้ามาจากถนนเส้นทางหลักนะครับก็คือถนนเส้น เทศบาลหนองปลือนะครับ ถนนเส้น3480นะครับเนี่ยครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไปประมาณ1กิโลกับอีก600เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนเส้น3480นะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปทำธุระนะครับที่อำเภอหนองปลือนะครับก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึง อ่างเก็บน้ำห้วยกระพลอยนะครับช่วงประมาณปีใหม่นะครับก็จะมีนักร้องมีศิลปินนะครับมีดารานะครับมาแสดงคอนเสิร์ตนะครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยกระพลอยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ4กิโลกับอีก400เมตรเองนะครับถือว่าเราอยู่ใกล้ๆกับแหล่งท่องเที่ยวนะครับช่วงเย็นๆนะครับพาเด็กๆลูกๆหลานนะครับไปนั่งรับประทานอาหารนะครับที่วิวบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยกระพลอยก็ได้นะครับจะมีอาหารอร่อยๆเยอะนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงอุทยานแห่งชาติรัตนโกสินทร์นะครับก็อยู่ที่18กิโลนะครับตัวนั้นก็จะมี น้ำตกสไลเดอร์นะครับน้ำตกธารลอดน้อยนะครับน้ำตกธารลอดใหญ่นะครับพาเด็กๆไปเที่ยวได้นะครับไปพักผ่อนได้นะครับไปกางเต็นท์นะครับที่อุทยานแห่งชาติได้นะครับก็อยู่ที่18กิโลนะครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่167กิโลนะครับใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ3ชั่วโมงนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่168กิโลนะครับใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ3ชั่วโมงนะครับถนนก็ถนนดีนะครับช่วงที่ผมวิ่งมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับถนนค่อนข้างดีนะครับของเราก็จะมีช่วงระยะสั้นๆนะครับประมาณ1กิโลกับอีก600เมตรนะครับก็จะเป็นถนนลูกรังมากนะครับสลับกับถนนคอนกรีตนะครับนะครับเข้ามานะครับนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเป็นระยะระยะเลยนะครับ ครับพอเราเข้ามานะครับนะส่วนนี้จะเป็นแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับนี่เลยนะครับของเราติดถนน2ด้านนะครับนะนี่ครับนี่ก็คือนี่คือด้านหน้านะครับ นี่ครับด้านหน้า ของเราจะมีแนวเขตนะครับ ชัดเจนนะครับนี่คือด้านหน้านะครับส่วนด้านนี้นะครับเราก็ติดถนนสาธารณประโยชน์เช่นกันนะครับครับเดี๋ยวผมให้ FC ดูผังที่ดินของเราก่อนนะครับจะได้ทำความเข้าใจนะครับเนี่ยครับด้านหน้าที่เราเห็นนะครับอันนี้คือแปลงที่ดินของเรานะครับเมื่อกี้ผมอยู่ตรงโน้นเลยนะครับที่เรามองเห็นบ้านนะครับอยู่ตรงเนิน สูงๆนี่เลยนะครับมองมาเนี่ยสวยมากนะครับปึ๊บมองไปนี่นะถ้าอยู่ที่สูงนะครับมองไปเนี่ย เราจะเห็นวิวภูเขานะครับแต่ตอนนี้นะครับผมอยู่ตรงที่ต่ำนะเลยไม่เห็นวิวภูเขาแต่ถ้าเราอยู่ตรง บ้านเรานะครับนะครับเราจะเห็นวิวภูเขาสวยเลยนะครับ นี่นะครับลักษณะรูปแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่คือตรงมุมนี้เลยนะครับเนี่ยมุมนี้นะนี่ครับที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับก็คือตรงเนี้ย เนี่ยครับตรงเสาไฟฟ้านี่เลยนะครับนะเนี่ยครับเดี๋ยวผมปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะนี่ไหมครับนี่นะ นะครับก็คือมุมนี้นะครับนะนี่ครับ ใน FC ดูตรงนี้ก่อนนะครับนะนี่ครับของเราก็คือนี้ ตรงนี้เลยนะครับมุมนี้ นะครับแล้วก็ไปนี่นืดนี่นะเนี่ยครับเป็นไงลายถุงมือผมลายแมงมุม <laughs> เนี่ยสไปเดอร์แมนนะครับนะ <laughs> ไอ้หนุ่มแมงมุมนะครับนะแต่นี่ไม่ใช่ไอ้หนุ่มเหล้าขาว <laughs> นี่ครับนะโอเค <laughs> ได้เวลาแล้วเปรี้ยวปากนะย้อนกลับนิดนึงนะครับ FC นะครับ <laughs> โอเคอ่ะเริ่มตรงนี้ใหม่ FC จะได้ทำความเข้าใจนะครับนะตรงนี้ นะครับเรามานี่เลยนะครับรอยขยักนี่นะครับนะอยู่ที่480เมตร นี่ครับ พอ140ไอ้480นะครับแล้วก็ไปนี่เลยขยักจนถึงแนวตีนเขาเลยนะ180นะครับนี่ให้ FC ดูนี่ก่อน นี่ครับ นี่ลักษณะนี้เลยนะครับนะนี่ครับ แต่สงสัยจะอยากเล่าขาวเลยแต่ปรับกล้อง <laughs> ปรับกล้องมา <laughs> บ่ายแล้วเนาะโอเคเนี่ยครับไปนี่นะนี่ครับเนี่ยก็อยู่ที่480พอ480ของเราจะขยักหน่อยนะครับนะก็ไปอีก180นะครับแล้วก็พอมาด้านนี้
ได้แล้ว
นี่ครับ98เมตรมุมนี้ก่อนนี่ครับมุมนี้ หมุนตัวฟืดไปนี่เลย นี่นะครับ เราหันไปนะครับเราเจอเสือนะครับนะนี่ครับเสือขาวนะครับมองอยู่นะครับเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับมาแล้วมาแล้วนะครับนี่ครับครับจากนี้นะครับไปถึงแนว ขยักตรงโน้นนะครับตรงถนนนะครับก็อยู่ที่98เมตรนะครับนะ98พอ98เปิดนะครับของเราก็จะเลี้ยวไปนี่เลยนะครับเลี้ยวไปก็คือตรงนี้ นี่ครับ FC ดูนี่ก่อนนะครับนะนี่ครับทำความเข้าใจตัวนี้ก่อนนะครับนี่ไหมนะครับเนี่ยพอ98นี่ครับของเราก็จะไปตามนี้เลยนะครับนี่ไปนี่เลยนะครับ ความลึกทั้งหมดนะครับที่เราติดถนนด้านแถบนี้นะครับนะถนนสาธารณประโยชน์นะครับทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ประมาณ557เมตรนะครับนะนี่ครับก็คือจากนี้เลย ปื๊ดมาถึงตัวนี้นะครับนะนี่ครับมุมนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ557เมตรนะครับนี่ครับอันนี้คือ แนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับแล้วก็เส้นทางในการเดินทางนะครับผม FC ดูประมาณนี้นะครับนะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ชมด้านในแล้วนะครับ นะครับไฟฟ้านะครับก็เป็นไฟฟ้าของเรานะครับนะเดี๋ยว FC จะงงนะครับว่าทำไมเสาไฟฟ้าอยู่ในที่ดินของเรานะครับอันนี้คือ
ส่วนบุคคลของ
เป็น ไฟฟ้าส่วนบุคคลนะครับเจ้าของเขา
ส่วนบุคคล
ดึงไฟฟ้าเข้ามาเองทำเองนะครับเสาของเขาเองนะครับเนี่ยครับ เนี่ยเขาเรียกว่านักเลงพอนะครับนะ <laughs> คือทำเองนะนี่ครับเดี๋ยว FC จะถามว่าเสาไฟฟ้านี่อยู่ในที่ดิน ของเราเองนะครับนะคือเราทำของเราเองเลยนะครับไม่เกี่ยวกับใครนะครับแนวเขตของเราก็อยู่นี่นะครับนะนี่ครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับ
ชลประทานก็
น้ำ
ที่
ประปาใช่ไหมครับ
อันนี้ชลประทาน
น้ำประปาของชลประทานนะครับนะนี่ครับนี่ครับ น้ำนี่มีทั้งปีใช่ไหม
มีทั้งปีครับยัง3 ปียังไม่เคยขาดนะ
มีทั้งปีนะครับ นี่ครับนี่คือคนงานที่ดูแลตัวนี้อยู่นะครับบอกว่ามาอยู่นี่3 ปีแล้วใช่ไหม
ครับ
น้ำไม่เคยขาดนะครับมีน้ำใช้ทั้งปีนะครับเดี๋ยว FC จะบอกว่ามีน้ำเอาไว้รดต้นไม้ไหมมีน้ำทำเกษตรไหมมีนะครับนะนี่ครับก็คือน้ำมีทั้งปีแล้วก็
วางท่อไว้ให้หมดแล้ว
ใช้ฟรีด้วยใช่ไหมครับ
ใช้ฟรีครับ
ครับใช้ฟรีด้วยนะครับนะนี่ครับแล้วระบบน้ำนะครับ ของเราเดินระบบเอาไว้หมดแล้วนะครับรอบสวนเลยนะครับแค่เปิด สปริงเกอร์หรือว่าเปิดวาล์วนะครับทุกอย่างทำงานตามปกติเลยนะครับ นี่ครับนี่คือระบบน้ำนะครับนะใช้ฟรีด้วยนะครับ นี่ครับผมพาไปดูด้านในแล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับเมื่อกี้ผมอยู่ด้านหน้านะครับนะนี่ครับที่เรามองไปด้านหน้านะครับ นี่ครับ ขึ้นมานี่ฟืบนี่นะครับเนี่ยนะครับมาตรงนี้นะครับ นะครับ ไปอยู่ที่ประมาณเสาที่2นะครับแม้เราจะขยักหน่อยนะครับก็คือตามรูปเลยนะครับนี่ครับพอเราเข้ามานะครับในนี้ก็จะเป็นอาณาจักรของที่ดินของเราแล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็รอบๆแนวขอบเขตของเรานะครับทางเจ้าของเขาก็จะปลูกต้นไม้อันนี้ไว้นะครับก็คือต้น ซิวาโอ๊กนะครับนะ นี่นะครับกำลังโตเลยนะครับพอเขาโตแล้วนะครับเขาก็จะเป็นแนวทิว สวยนะครับนะครับก็คือเป็นแนวเขตของเราเลยนะครับเห็นไหมนะครับพอเรามาอยู่ตรงที่ดินของเราแล้ว เราจะเห็นวิวภูเขานะครับสวยขึ้นนะครับ นะครับแล้วก็ของเราจะแบ่งพื้นที่เอาไว้นะครับปลูกป่าบ้างนะครับปลูกอินทผลัมบ้างนะครับนะครับอินทผลัมนี้ก็ ออกลูกแล้วนะนี่ครับเนี่ย นี่ครับเจ้าของบอกออกลูกแล้วนะครับ ได้เก็บลูกแล้วปีนี้นะครับนะนี่ครับถือว่าต้นกำลัง ดีเลยนะครับต้นยังไม่โทรมนะครับนะนี่ครับเพิ่งจะออกลูกปีแรกนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 150,000นะครับที่ดินเนื้อที่87ไร่1งาน95ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลหนองปลืออำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับของเราเป็นโฉนดนส3กคุดเขียวนะครับนะครับ ของเราแถมบ้านหนึ่งหลังนะครับแล้วก็โรงเก็บของด้วยนะครับเนี่ยครับพอเราเข้ามานะครับของเราจะเป็นเนินเขาสวยๆนะครับ นี่ครับท่านที่ชอบที่ดินแปลงใหญ่นะครับ เหมาะเลยนะครับ นี่ครับเหมาะปลูกปลานะครับทำฟาร์มนะครับเป็นอาณาจักรของเราเลยนะครับนี่ครับได้บรรยากาศวิวภูเขาสวยๆนะครับของเราก็จะทำถนนนะครับเอาไว้ ล้อมที่ดินเลยนะครับสามารถที่จะวิ่งไปรอบสวนได้เลยนะครับ ครับหรือว่าท่านใดซื้อแล้วนะครับเรายังไม่ทำประโยชน์อะไรนะครับหรือว่าเราซื้อแล้วนะครับอยากจะมีคนงานนะครับดูแลต่อนะครับเรามีนะครับนะครับคนงานที่เขาดูแลอยู่แล้วนะครับนี่ครับเราก็จ้างให้เขาดูแลต่อได้เลยนะครับนี่ครับอย่างต้นไม้ไหนนะครับที่ปลูกอยู่แล้วนะครับก็ให้เขาดูแลต่อได้เลยนะครับดีเลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือต้นพยอมนะครับนะนี่ครับ ต้นพยอมแล้วก็ต้นอินทผลัมนะครับอินทผลัมนี่ก็จะมีอยู่ประมาณ100 กว่าต้นนะครับแล้วก็ต้นพยอมนะครับแล้วก็จะมีมะขามที่ก็ปลูกไว้นะครับมะขามนี่เป็นมะขาม เปรี้ยวนะครับหรือว่ามะขามแป้นนั่นเองนะครับประมาณ100 กว่าต้นนะครับอันนี้ก็เก็บ ฝักออกมานะครับเอาเม็ดออกนะครับขายได้กิโลหลายตังค์เหมือนกันนะครับ นี่ครับผม FC ดูเป็นจุดๆนะครับผมให้ดูภาพมุมสูงประกอบไปด้วยนะครับเพราะว่าแปลงใหญ่นะครับเนี่ยถ้าให้ดูนะครับเดี๋ยวเวลามันจะเนิ่นนานนะครับเลยเอาคร่าวๆนะครับนะนี่ครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับครับด้านที่หันหน้ามาด้านนี้นะครับ นี่เลยนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับนะตะวันออกคือทิศนี้นะครับ ส่วนตรงหน้าบ้านที่เราหันมานะครับด้านนี้คือทิศใต้นะครับนะเนี่ยครับทิศใต้จะเห็นวิวภูเขานะครับนะนะครับส่วนตะวันตกคือด้านนี้นะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังบ้านเรานะครับที่เป็นวิวภูเขานะครับนั่นเนี่ยที่ภูเขาเล็กๆนะครับอยู่ด้านหลังเรานะครับอันนี้คือเป็นทางทิศเหนือนะครับนะนะครับแต่ทิศที่มองเห็นวิวภูเขาชัดเลยสวยนะครับก็คือ ทิศใต้นะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวบ้านนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ตรงบริเวณบ้านแล้วนะครับนี่ครับ เมื่อกี้นี้ผมอยู่ด้านโน้นนะครับนะครับตรงช่วงต้นอินทผลัมนะครับเนี่ยตอนนี้ผมมาอยู่ด้านนี้ละนะครับ นี่ครับด้านนี้นะครับเป็นทิศใต้นะครับจะเห็นวิวภูเขานะครับนะครับนี่ครับส่วนนี้คือตัวบ้านนะครับที่เราแถมนะครับนะครับก็คือเจ้าของก็คือไม่ได้ คิดนะครับก็คือแถมให้เลยนะครับจะมีอยู่5ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำนะครับนะครับตัวนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับนะครับ เนี่ยถ้าเรามาบ้านสวนนะครับเราก็มี บ้านพักแล้วนะครับเนี่ยมี ประตูนะครับมุ้งลวดนะครับนี่ครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นะครับเป็นบ้าน พักของเราได้สบายๆเลยนะครับ แล้วที่นี่นะครับอากาศดีนะครับพอประมาณสัก4 โมงเย็นแล้วนะครับอากาศก็จะเริ่มเย็นแล้วนะครับเพราะว่าเราอยู่บนที่สูงนะครับ เนี่ยครับทำเอาไว้อย่างดีนะครับ นะครับมีไฟมีอะไรด้วยครับกลางคืนนะครับมีเพื่อนมานะครับเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์กันได้นะครับ นี่ครับลักษณะห้องก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะห้องนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะนี่ครับอันนี้ก็คือเป็นห้องคนงานนะครับที่ดูแลอยู่นะครับ นี่ครับห้องก็อยู่ประมาณนี้มีอยู่5ห้องนะครับแล้วก็2ห้องน้ำนะครับ นี่ครับถ้าเราซื้อแล้วนะครับเรายังไม่ ทำอะไรนะครับเราก็ให้คนเขา จ้างนะครับจ้างคนดูแลนะครับนะเรามีคนดูแลนะครับจ้างเขาดูแลต่อได้เลยนะครับอันนี้คือห้องน้ำนะครับนะนะครับนี่คือส่วนบ้านที่เราแถมนะครับ นี่ครับ นี่ครับท่านที่ชอบที่ดินแปลงใหญ่นะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับ ของเราเป็นโฉนดนส3กคุดเขียวนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ150,000นะครับราคานี้ก็ยังต่อรองได้นะครับท่านใดที่ชอบที่ดินนะครับ นี่ครับวิวภูเขานะครับมองไปตรงไหนนะครับเราก็จะเห็นวิวภูเขาที่สวยนะครับ นะครับเหมาะทำรีสอร์ทนะครับ ทำเป็นฟาร์มนะครับฟาร์มแบบส่วนตัวของเรานะครับอยู่แบบ มีฟาร์มนะครับเลี้ยง แพะเลี้ยงอะไรไว้นะครับเอาไว้ชมนะครับเนี่ย ส่วนนี้คือด้านหลังนะครับนะด้านหลังของเราจะเป็นเหมือนกับ เขานะครับนะเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยครับจะเป็นเขาเล็กๆนะครับที่ค่อยๆสูงขึ้นไปนะครับ ครับด้านท้ายนะครับจะกว้างอยู่ประมาณ ครับประมาณ340นะครับด้านท้ายนะครับ นี่ครับผมเราจะไปนู่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ FC ดูภาพมุมสูงด้วยนะครับเพราะว่า เดิน เหนื่อยนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าเดินเหนื่อยนะครับเพราะว่าที่ค่อนข้างกว้างนะครับนี่ครับผมให้ดูตัวบ้านนะครับนี่ครับคร่าวๆนะนี่ครับ ในส่วนนี้คือด้านหลังนะครับนะนี่ครับ นี่ครับนี่คือตัวบ้านนะครับส่วนนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น โรงเก็บของนะครับ นะครับอันนี้คือโรงเก็บของนะครับเราเก็บ พวกอุปกรณ์นะครับเกี่ยวกับพวกการเกษตรได้เลยนะครับเนี่ย ครับอันนี้ก็คือเราให้นะครับก็คือบ้านหนึ่งหลัง กับโรงเก็บของนะครับ ครับอันนี้คือโรงเก็บของนะครับดูนี่นะครับเหล็กนะครับนี่ แน่นหนาแข็งแรงนะครับดูนี่นะครับโอ้โหนี่ครับ เหล็กนี่ถือว่าเขาเรียกว่าถัก ทียิบเลยนะครับดูเลยนี่ครับอันนี้คือทำแบบทำอย่างดีเลยนะครับโรงเก็บของนะครับ
ก็เลย
ครับแต่ถ้าเป็นพวกเครื่องมือนะครับเครื่องมือการเกษตรนะครับอย่างพวกรถไถพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับอันนี้คือเราไม่ได้ให้นะเราบอกกันก่อนก็คือเราให้ก็คือบ้านหนึ่งหลังนะครับแล้วก็แอร์นะครับแอร์มีอยู่กี่ตัว3ตัวก็ให้หมดเลยนะครับแล้วก็โรงเก็บของนะครับส่วนตรงพวกเครื่องมือเกี่ยวกับการเกษตรไม่ได้ให้นะครับนะ ครับอันนี้คือโรงเก็บของนะครับนะนี่ครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับเราก็จะมีห้องน้ำนะครับนะนี่ครับให้คนงานนะครับนะครับส่วนนี้นะครับ ครับแล้วก็ส่วนระบบน้ำนะครับบาดาลนะครับเจาะเอาไว้ประมาณ100 เมตรเลยนะครับเจ้าของบอกว่าใช้ไปเลยใช้ยาวเลยนะครับน้ำไม่เคยขาดนะครับน้ำฟรีนะครับที่ด้านล่างที่ให้ดูนะครับอันนี้ก็ไม่เคยขาดนะครับมีน้ำฟรีนะครับมี2ระบบนะครับเป็นน้ำบาดาลด้วยนะครับและน้ำประปาด้วยนะครับนี่ครับประปานะครับเรามีแท้งน้ำนะครับ เจาะเอาไว้ประมาณ100 เมตรเลยนะครับเจ้าของบอกคือใช้ไปเลยนะครับไม่มีขาดนะครับเนี่ยไฟฟ้านะครับก็ไฟ3เฟสด้วยนะครับ เดินระบบไฟเข้ามาเองนะครับเนี่ยเขาเรียกว่านักเลงพอนะครับไม่งอไข่นะครับนะครับแน่นอนนะครับ นะครับอย่างนี้ก็ให้ไปเลยนะครับเนี่ยโรงเก็บของนะครับก็จะมีพวกเครื่องมือการเกษตรนะครับเพราะว่าที่เขาไม่ได้ให้นะครับนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับที่ดินแปลงใหญ่นะครับของเราเนื้อที่87ไร่1งาน95ตารางวานะครับของเราเป็นโฉนดนส3กคุดเขียวนะครับนะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับ0989158974นะครับ นัดล่วงหน้านิดนึงนะครับเพราะว่า ต้องให้เจ้าของนะครับเข้าประสานงานกับคนเช่าคนดูแลนะครับท่านใดที่อยากชมนะครับก็แจ้งล่วงหน้านะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณครับ